สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมูน้อยมันทุกเม็ดครับ ทีนี้ก็ ไถนาครับ57เซโบส ดูผานใบ26กับผานใบ24ผานตัวไหนจะ work กว่า <laughs> อันนี้ไม่ค่อยออก นี่ครับ พอดี อันนี้ใบ26อันนี้ใบ24ก็ดีเหมือนกันครับ ใบเล็กใบใหญ่ บิ่งนี้นี่ ดินนี่พอดีเลยครับ ผมไถบิ่งโน้นดินน่ะเป็นก้อนๆอยู่เลยนะ ภาพก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า6 โมงเย็นแล้ว6 โมงกว่าแล้ว ไฟด้านหน้าข้างขวาไม่ค่อยติด มันสว่างน้อยครับ ว้า ออกตัวที่หนึ่งนี่ควันพุ่งเลย โอ้ ข้างคณะเขาจะไม่วิ่งเร็วนะครับ แรงม้าใกล้เคียงกันครับ แต่ว่า แรงบิดต่างกัน รอบเกียร์ต่างกัน ราคาก็ต่างกันครับ การใช้งานก็ต่างกัน คันนี้ก็ ใช้งาน เกิน50 ชั่วโมงแล้วครับ คันนี้เป็นคันที่คว่ำนะครับแล้วก็ไปทำเครื่องมาใหม่ แล้วก็ ถึงเวลา โอ้ เร่งแล้ว โอ้ อ้าว ว้าว ถึงเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันแล้วนะครับ พี่โบ๊ทก็สั่งหลังคามาแล้วนะครับ 3,800 มัดจำเรียบร้อยครับ <laughs> โอ้ ดูหางครับ โอ้ ยกได้ 2 เมตรกว่านั่นแหละ ฮะ <laughs> อะไร หางยกได้สูงมาก เอาไฟข้างหลังไม่ติด ไฟไม่ติด
ขาด
อ๋อ ขาด
หลังคามัน
<laughs> อ๋อ โอ้ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ว่าทำไมยกผานได้สูง ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ใส่รูหน้า รูหน้า รูหลัง รูหน้า รูหน้าสลักกลาง อันนี้ใส่รูหน้าสลักบนนะครับ
ต้นยางนาแต่
นี่ก็ตัวล่าง แขนกลางก็ขันเกือบเข้าหมดนะ กล้องไม่โฟกัส แค่นี้แหละ ยกก็ยกได้สูงแล้ว 90% ที่ยกได้ต่ำ
เพราะ
เวลาไถส่วนมาก ไม่ค่อยขันอันนี้ขึ้นเนาะ
ใช่
เอาแต่แขนกลางลง <laughs> มันก็เลยต่ำ 90%
ว่าเขาจะดู มือใหม่เขาดูแค่ตรงนี้ตรง
ใช่เนาะ
เขาเน้นแค่ เขาทำให้แต่ตรงนี้ตรงอย่างเดียว
ใช่
งอนะ
ไม่ เขาไม่เหมือนของเราให้เรา มันจะสูงข้าง
ใช่ จะสูงข้างหนึ่ง
สูงข้างหนึ่ง
ในเวลายกมันก็จะได้ยกได้สูง
แต่นี่เราใส่รูบน
รูบนรูหน้า
พอเวลาจะยกสูงไม่ต้องลงมาถอดตัวนี้ เราตั้งตัวนี้ง่ายกว่า
เนาะ แต่อันนี้เขาว่าเขาไม่ค่อยให้ใส่เนาะ
ใช่
<laughs> โอ้ เวลาตอนวางเนี่ยมันกระดึบกระดึบเลยดิ
เราน้ำหนักเกิน
นั่นแหละ
ต้องใส่รูล่าง แต่ไม่แนะนำให้ใส่รูล่างนะ
ถ้าดินไม่แข็งจริงๆเนาะ
แต่ที่ใส่นี่ก็ยกสูงเฉยๆ วิ่ง
<laughs> จะไปได้ไหมบุญ
ไปทางไหน
ไปทางเนี้ย
อ๋อ นี่นะ
นั่นแหละ
ได้อยู่ ไหนอยู่ข้างไหน นี่ตั้งให้ไปฝั่งนู้นอีกนะ ไอ้ใบหน้าจะได้ไม่ติด
น็อตหลวม
ตอนแรกมองมาตอนยกฐานสูงแล้วมองมาเห็นพอดี
เป็นไง
ทำไมมันช่องว่างอย่างนี้เลย นี่มันมีช่องว่าง
ของบนติดไหมไม่ติดเนาะเป็นเพราะอะไรวะของพี่ทำไมติดโอ้ยนี่ติดเดี๋ยวนี้ ติดใบเดียว ของพี่ติดแทบทุกใบเลย
ถ้าใบนี้ ตอนบดตั้งมาฝั่งนี้เยอะเกินมันติดเพราะว่าดินมันอัดเยอะเกิน
อ๋อ นั่นแหละ
แล้วนี่บดตั้งเขมาฝั่งนี้หน่อยให้มันกินดินน้อย มันเลยไม่ติด
โอ้แต่ จะนับ
ไถดินแข็งมันก็ตกแล้ว
เนาะ
ทำแบบง่ายๆ เหล็กฉากมา เหล็กฉากเหมือนไอ้โครงพานสาม แล้วก็เชื่อม
นั่นเลยวะ ทำง่ายกว่าพานนี่อีก
<laughs>
อันนี้ก็เท่ากับโครงพานสามเนาะ แล้วก็ยื่นนี่มา อันนี้ก็ใส่แผ่นนี้มา
อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายครับ